สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังพบกับผู้บ่าวลีโอ Channel ข่าวสารเช่นเคยนะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ ลงคลิปการหาข่าวสารมาลงให้พี่น้อง FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของมาตราครับเงินเยียวยาครับมาตรา 40 ครับ ก็ทยอยเริ่มโอนเงินเข้าแล้วนะครับสำหรับใครที่อยู่ม33 39 อาจจะได้รับเงินกันไปแล้วนะครับ บางคนอาจจะยังไม่ได้ เพราะว่าบาง ท่านอาจจะลืม ผูกบัญชีพร้อมเพย์นะครับ ผูกผ่านบัตรประชาชนนะครับ ก็ม40 ครับสำหรับวันนี้ที่ใครเข้าแล้วก็ดีใจด้วยนะครับ ส่วนที่ใครยังไม่ได้ก็ ไปเช็คสิทธิ์พร้อมเพย์ให้ดีๆครับผมว่าผูกถูกต้องไหมอะไรยังไงไหมฮะหรือว่าอาจโดนระงับสิทธิ์หรือเปล่านะครับ ลองไปเช็คดูกันดีๆนะครับผม ก็ม40 ก็มีโอกาสนะครับสำหรับใครที่ ลงทะเบียนไปแล้วอาจจะไม่ผ่านสามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้นะครับ วันที่ 15 กันยานะครับ ก็ วันนี้ผมก็ได้ คลิปของพี่โยนะครับผม ของพี่โยคุณากรนะครับ มาแนะนำนะครับว่า ใครได้บ้างยังไงไม่ได้ ถ้าไม่ได้แล้วควรทำยังไงควรไปตรงไหนยังไงนะครับ ก็ตามนี้เลยครับ ตามที่พี่โยบอกเลยนะครับ ผมฟังแล้วก็ไปทำตามเนี่ยนะครับ ผม เพื่อจะได้ไม่เสียสิทธิ์นะครับ ผมเพื่อจะได้มา จุนเจือนะครับ เงิน 5,000 บาทนะครับ ผมก็ เป็นสิทธิของเรานะครับ ผมตาม มาตรการนะครับ ก็มันก็เป็นเรื่องดีนะครับ ที่ทำให้เราได้มีสิทธิ์นะครับ ผม เพราะว่าเราเสียเงินตรงนี้ไปเราก็ใช้สิทธิ์รักษาได้นะครับ ผมม40นะครับ มี100แล้วก็300นะครับ ผม แล้วแต่เราจะเลือกใช้เสียบริการนะครับ งั้นเราไปรับชมกันเลยครับ ผมคลิปพี่โยธนากรนะครับ
คืบหน้าข่าวของผมโยคณากรคมประทีปวันนี้วันอังคารที่ 24 สิงหาคมนะครับหลังจากที่เงินมาตรา 40 คนละ 5,000 บาทเริ่มทยอยโอนเข้าบัญชี เราก็ได้รู้แล้วนะครับว่าข้อมูลฝั่งไหนครบถ้วนและก็ถูกต้องนะฮะ 1506 ข้อมูลไม่ครบถ้วนประชาชนได้รับข้อมูลที่ผิดนะครับส่วนฝั่งโฆษกประกันสังคมนะข้อมูลถูกต้องทุกอย่างแต่สิ่งที่อยากจะสอบถามว่าทำไมท่านโฆษกรู้แล้วหน่วยงานประกันสังคมรู้แล้วทำไมถึงไม่แจ้งสายด่วน 1506 ที่เขาเป็นด่านหน้าที่ประชาชนสามารถโทรเข้าไปสอบถามข้อมูลได้นะครับอันนี้ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ทีนี้ ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับหลังจากที่ผมได้เช็คแล้วและสอบถามไปแล้วนะครับเงินเยียวยาที่โอนเนี่ยนะฮะก็ได้ทั้งหมดเนี่ย29 จังหวัด 10 จังหวัดได้แน่นอนอยู่แล้วสำหรับคนที่ลงทะเบียนผ่านไปแล้ว 19 จังหวัดก็คือ 3 จังหวัดบวกกับอีก 16 จังหวัดนะฮะจะเป็นบางส่วนเท่านั้นที่จะได้รับเงินเยียวยานะครับฉะนั้น10 จังหวัดแรกได้ไปแล้วนะครับท่านลงทะเบียนไม่ทันแล้วนะท่านไม่สามารถจ่ายเงินทันแล้ว10 จังหวัดแรกท่านต้องรอยื่นทบทวนสิทธิ์วันที่ 15 กันยายนนะครับส่วน 3 จังหวัดถ้าท่านเป็นผู้ประกันตน นะฮะขึ้นสถานะภายในวันที่ 10 สิงหาคมที่ผ่านมา บางส่วนนะท่านอาจจะสมัครไปก่อนหน้านี้แล้ว หรือสมัครใหม่แล้วทันภายในวันที่ 10 นะฮะท่านก็จะได้รับรอบนี้ก็คือ 24 25 และก็ 26 นะครับมีหลายคนได้นะครับอยุธยาชลบุรีได้นะฮะ แล้วก็อีก 16 จังหวัด ถ้าท่านเป็นผู้ประกันตนภายในวันที่ 3 สิงหาคมที่ผ่านมา ท่านอาจจะสมัครมานานแล้ว หรือสมัคร ทันภายในวันที่ 3 สิงหา ท่านก็จะได้ 24 25 26 นี้เรียงตามเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เพราะว่ากาญจนบุรีก็มีคนได้นะครับ มีหลายคนได้นะครับ จะได้บางส่วน ส่วนใครที่ลงทะเบียน หลังวันที่ 3 ก็คือตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันนี้ 24 สิงหาคม นะครับ จะได้รับเงินเยียวยาในวันที่ 15 กันยายนโดยประมาณ เพราะว่าหลังจากวันที่ 24 อังคารหน้านะครับ เขาจะรวบรวมตัวเลขทั้งหมดนะที่ลงทะเบียนเอาไว้ทั้งหมดเนี่ยมี 19 จังหวัดนะครับ ยื่นเสนอที่ประชุมครม.นะครับเพื่ออนุมัติงบนะครับ ฉะนั้นวันนี้เป็นวันสุดท้ายใครยังไม่ได้สมัครนะฮะ 19 จังหวัดหลังนะ ใครยังไม่สมัครและยังไม่จ่ายเงินไปทำให้เรียบร้อยไม่งั้นจะไม่ทันแล้วนะครับ และที่สำคัญผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน เช็คให้ดีบัญชีที่เราผูกถูกปิดไปแล้วหรือเปล่า ถูกอายัดหรือเปล่า บัญชีมีปัญหาไหมนะครับ เช็คให้ถูกต้องนะครับ ใครได้แล้วดีใจด้วยบริหารการใช้เงินให้ดีนะครับ ส่วนใครยังไม่ได้เป็นกำลังใจให้นะครับ